สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับสำนักข่าวมติเพจออนไลน์ครับ วันนี้วันที่ยี่สิบหกครับวันศุกร์ฮะวันศุกร์ก็ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขฮะมีความสุขกับ ชีวิตกับครอบครัวกับสิ่งที่ทำอยู่นะฮะขอให้มีความสุขมากๆทำอะไรก็ขอให้ อย่ามีอุปสรรคเลยนะฮะให้ผ่านพ้น ทุกอย่างไม่เจ็บไม่จนนะฮะไม่เจ็บไม่จนข่าวสารบ้านเมืองก็เยอะแยะฮะ เยอะแยะมากเมื่อวานก็วันที่ยี่สิบห้า คุณพิธาก็ได้เข้าสภาครั้งแรก ในรอบหกเดือนนะฮะ ก็ให้สัมภาษณ์ดีครับผมชอบมาก <laughs> อันนี้ส่วนตัวนะชอบไม่ได้เป็นสมาชิกไม่ได้เป็น ติ่งอะไรเขาหรอกแต่ชอบเขาเป็นการส่วนตัว <coughs> เป็นคนหนุ่มที่ อนาคตไกลที่ว่ามีอนาคตนะครับ ก็ไม่อยากพูดมากนะเพราะว่า ทั่วโลกเขาจับตามองอยู่สำนักข่าวทั่วโลกฮะเสนอข่าวคุณทิมพิธานะ ทั้งฮุมเบิร์กทั้ง ทุกสำนักข่าวในโลกนี้ฮะเสนอข่าวคุณทิมหมด นะครับเพราะว่าอย่างที่เคยเล่าเพื่อนฟังนะนิตยสารไทม์อะ ระดับโลกอะ ให้คุณทิมพิธาเนี่ย เป็นนักการเมืองที่ทรงอิทธิพล มากที่สุดในอนาคตฟังไว้นะในอนาคตในอนาคตนะครับ อาจจะมีอุบัติเหตุทางการเมืองนู่นนี่นั่นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่ว่าในอนาคตเนี่ยคุณทิมเนี่ย เป็นผู้ทรงอิทธิพลแน่ในในโลกเนี่ยนะติดอันดับโลกอะนะฮะ เป็นนักการเมืองคนรุ่นใหม่ในอนาคตนะฮะ ก็ เข้าสภาแกก็ให้สัมภาษณ์โดนใจนะ รู้สึกไงครับ คุณทิมครับเฉยเฉย เฉยเฉยเพราะว่าไม่ว่าอยู่นอกสภาในสภาผมก็ทำงานของผมเขาก็ทำงานของเขาเห็นไหม ไปเกาหลีไปนู่นไปนี่ไปผลงานก็โอเคอะ ไป อย่างที่เพื่อนเห็นนะนะไม่อยากไปเหลามากก็รู้ๆกันอยู่ นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมเล่าอ่ะ ถึงจะหลุดจากคดีหุ้น ไอ ที วี แต่ยังมีอีกหนึ่งคดีที่สำคัญมาก สงครามยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหารสิ้นเดือนนี้ อีกคดีหนึ่งคือ พรรคก้าวไกลหาเสียงนโยบายหาเสียงเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ เรื่องปรับปรุงหนึ่งหนึ่งสองนะก็มีพวกคนดี พวกอนุรักษ์นิยมไปฟ้อง ฟ้องพรรคก้าวไกลว่าผิดกฎหมาย นะครับ ล้มล้างข้อหา ยัดข้อหาให้คือล้มล้างการปกครอง อัน อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอันนี้ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยเพราะว่าไป ไปยุ่งเกี่ยวกับ มาตราหนึ่งหนึ่งสองอะไรประมาณนี้ทั้งที่ก้าวไกลพูดปากฉีกแล้วผมก็พูดปากฉีกแล้ว เขาแค่ปรับปรุงเขาไม่ได้ยกเลิก ไอ้พวกนี้ก็ใส่ความเขาบอกเขาจะยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองอะไรประมาณนี้แต่มันก็มีมันก็มีพวกที่ สุดโต่งก็มีนะอันอันนี้ผมพูดตรงๆนะผมเป็นคนพูดตรง พวกสุดโต่งที่อยากให้ยกเลิกเลยไม่ต้องมีเลยนู่นนี่นั่นนะ มันก็มีเราต้องยอมรับความเป็นจริงนะแต่ทุกประเทศเขาก็มีนะกฎหมายคุ้มครองผู้นำคุ้มครองกษัตริย์เนี่ยมันก็มีทุกประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ควรยกเลิกอืม ผู้นำของประเทศเนี่ยเราก็ต้องคุ้มครองใช่ไหมคุ้มครองท่านอืมไม่ควรยกเลิกแต่ว่าปรับปรุงให้มันดีขึ้นไม่ใช่ว่าใครมาฟ้องใครก็ได้นายหมูนายหมาในกาในไก่แม่งฟ้องกันมั่วตัวหมดทุกวันเนี่ย ทุกคนฟ้องกันได้หมด มันก็เลยใช้กลั่นแกล้งทางการเมืองนะฮะมันก็เลยไม่ยุติธรรมเขาเลยอยากปรับปรุงแค่นี้เองเออจะเล่าให้ฟังว่า สิ้นเดือนเนี่ยเขาจะตัดสิน ว่า จะรับคำร้องเปล่าว่าเขาไปร้องว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เพราะว่าไปหาเสียงเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอะไรเนี่ยเขาก็โยงใยมั่วตัวไปหมดนะฮะประมาณนั้น อืม อ่าคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยพรรคไทยภักดีของ อ่าหมอวรงค์ก็โดนนะโดนหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกันนะโดนฟ้องเหมือนกัน โดนฟ้องเหมือนเพราะว่าใช้ไปหาเสียงใช้สถาบันไปหาเสียง ดึงสถาบันมายุ่งการเมืองไง คือพรรคของเขาเนี่ยไทยภักดีเนี่ย เขาอ้างสถาบันเลยบอกว่ากูตั้งมาเพื่อปกป้องสถาบันประมาณนั้น คือดึงสถาบันลงมาก็เลยไปโดนฟ้องว่า อ่า หมิ่นสถาบันอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ มันเรื่องอ่าพระราพระราชทานอภัยโทษของคุณทักษิณด้วยเขาก็โยงใยมาหากัน เพราะว่าทาง พรรคของหมอวรงค์เนี่ยไปฟ้องร้องกรมราชทัณฑ์ฟ้องร้องนู่นนี่นั่นทั้งหมดว่า อ่า คุณจะไปอภัยโทษทักษิณนี่มันผิด ผิดกฎหมายทั้งที่ อภัยโทษเนี่ยมันเป็นอำนาจของ ของพระมหากษัตริย์ไง แล้วหมอเขาก็ไปไปฟ้องอะไรประมาณนี้ก็เลยโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองกองปราบก็เรียกไป ไปสอบสวนเดี๋ยวผมตามข่าวมาฮะว่ามันคดีมันไปถึงไหนละก็โดนเหมือนกันโดนหนึ่งสองเพราะว่าไปลากสถาบันมาวุ่นวายกับการเมืองไงก็เลยโดนนะ ก็โดนกันทั่วหน้าก็เลยต้องปรับปรุงฮะก็เล่าให้ฟังว่าจับตาดูสิ้นเดือนแล้วกันนะว่า จะเป็นยังไงนะจะตัดสินยังไงคดีของพรรคก้าวไกลอันนี้ถึงขั้นยุบพรรคเลยนะ ถ้าตัดสิทธิ์ยุบพรรคก็ยุบพรรคไปเพราะว่าบ้านเราเมืองเราเห็นไหมล่ะมันยุบง่ายยุบพรรคอ่ะเห็นไหม พรรคไทยรักไทยพรรคอะไรอ่ะเพื่อไทยพรรค อ่าพลังประชาชนนู่นเนี่ยโอ้โดนยุบกัน กันเป็นพวงอ่ะอยากยุบก็ยุบอ่ะมันยุบง่ายฮะ ยุบยุบปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ตั้งใหม่ จากก้าวไกลถ้าโดนยุบอาจจะเป็น ก้าวข้าม ความปลอดภัยก้าวข้าม <laughs> ก็ไม่มีอะไรฮะก็เก็บมาเล่าฮะ ก็รอดูแล้วกันสิ้นเดือนนะว่าพรรคก้าวไกลจะมีอนาคตยังไงฮะเขาจะ เขาจะ เอาให้สะเด็ดน้ำเปล่าคือยุบแม่งเลยจบเออประมาณนั้นเพราะว่า ยิ่งตียิ่งโตฮะก้าวไกลยิ่งตียิ่งโตเอาง่ายโตวันโตคืนน่ะเออตอนนี้เรตติ้งอันดับหนึ่งแล้วก็เงินบริจาคของพรรคก้าวไกลอันดับหนึ่ง ของพรรคการเมืองเงินบริจาค แล้วก็รู้สึกว่าติ่งส้มเยอะ เขาก็เลยโดนเยอะไงโดนเยอะคือ ประมาณนั้นน่ะ อย่างคนในพรรคเขาเหมือนกันก็โดนเรื่องคดีชู้สาวคดีล่วงละเมิดทางเพศเยอะแยะหมด อันนั้นมันก็อย่างที่เคยเล่าอ่ะ ผม คิดบวกนะคิดกลางๆนะ เขาเรียกว่านารีพิฆาต ถ้าคุณน่ะ ตราบใดที่คุณจิตใจไม่เข้มแข็งพอนะคุณโดนนารีมาเจาะแจ๊ะมาคุณพี่คะคุณพี่ขา คุณก็มีหลุดอ่ะ มีหลุดมีหลุดแล้วก็มีแชทหลุดนู่นนี่นั่นก็จะโดนแบล็กเมย์อ่า เรื่องชู้สาวไม่โดนแบล็กเมย์ก็ โดนรีดเงินอ่ามีเงินมันมีทุกพรรคฮะนักการเมืองอ่ะจะบอกให้ ไม่ใช่ก้าวไกลหรอกแต่ก้าวไกลนี่ข่าวมันดังเพราะว่าก็ก็เป็นพรรคที่ว่า เขาพยายามจะจะเล่นใช่ไหมล่ะมันก็เลยข่าวมันก็เลยดังประมาณนั้นนะ อย่างสสก้าวไกลก็ตีกันเองเห็นไหม อยู่ถ้าจำไม่ผิดสมุทรปราการป่ะตีกันเองอืมพรรคเดียวกันตีกันเองอ่ะเออ มันร้อยพ่อพันแม่ครับ ทุกองค์กรนะมันมีหมดอ่ะคนดีคนไม่ดีนะก็ไอ้ไหนไม่ดีก็รีเจ็คออกไปแค่นี้เองนะครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ คิดดีทำดีครับ มโนกนักเล่าข่าวครับสำนักข่าวมติเพรสออนไลน์สวัสดีครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาเล่าอีกทีครับผมมีเรื่องที่น่าสนใจเรื่อง เดี๋ยวจะเล่าอีกทีหนึ่ง รอแป๊บ ดีครับ